สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel NewDay Station นะคะ วันนี้นะคะพี่นิวมีท่าโยคะหน้าเด็กมาฝากทุกคนค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากหน้าแก่หรือว่าไม่อยากผิวหย่อนคล้อยก่อนวัยอันควรค่ะ ต้องห้ามพลาดดูคลิปนี้นะคะ การทำโยคะบนใบหน้าเนี่ยมันดียังไง มันดีก็ตรงที่ว่ามันเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่อยู่บนใบหน้าของเรานะคะ เราลองคิดดูนะคะ ขนาดตัวของเราเนี่ยเรายังต้องออกกำลังกายเพื่อทำให้กล้ามเนื้อ fit and firm นะคะ บนใบหน้าเราก็มีกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ การทำโยคะบนใบหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มออกซิเจนบนใบหน้า แล้วก็เพิ่มคอลลาเจนบนใบหน้าด้วยนะคะเป็นการกระตุ้นเซลล์ต่างๆ ให้ทำงานได้ดีนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้มี ห้า ท่าโยคะหน้าแบบง่ายๆมาฝากทุกคนนะคะ สามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านเลย สิ่งที่เราต้องใช้ในการทำโยคะหน้านะคะมีอยู่แค่ สาม อย่างก็คือหนึ่งนะคะ เป็น moisturizer ถ้าเพื่อนๆไม่มี moisturizer ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ เราใช้ moisturizer ทาไปก่อนเพื่อจะทำให้เราสามารถทำโยคะได้แบบง่ายๆนะคะ ผิวมันจะได้ไม่ฝืดนะคะสองก็คือเราต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็สามนะคะ มือของเรานี้ค่ะ ก็ต้องล้างให้สะอาดเพราะเราจะใช้มือในการทำโยคะนะคะ ท่าแรกที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือการทำโยคะบนลำคอของเรานั่นเองสาวๆค่ะ จะบอกว่าคอเนี่ยมันเหี่ยวก่อนหน้าอีกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอายุ สี่สิบ อัพสิ่งที่จะเหี่ยวก่อนเลยก็คือลำคอดังนั้นเราจะทำโยคะที่คอก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ทาน้ำมันมะพร้าวหรือว่ามอยส์เจอไรเซอร์ก็ได้ทาไปให้ทั่วลำคอแล้วก็บนฝ่ามือของเราก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆนวดนะคะ นวดขึ้นไปจากด้านล่างค่ะ ขึ้นไปสู่ด้านบนของลำคอนะคะ นวดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทำท่านี้นะคะ ประมาณ สิบ ครั้งนะคะ ทำให้ทั่วเลยทั้งสองข้างนะคะ ตลอดทั่วทั้งลำคอของเราเนี่ยประมาณ สิบ ครั้ง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เงยหน้าขึ้นค่ะ เงยหน้าขึ้นเสร็จเราก็ค่อยๆนวดจากด้านล่างขึ้นด้านบนทำซ้ำไปอีกประมาณ สิบ ครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เงยหน้าขึ้นนะคะ แล้วก็ยืดริมฝีปากขึ้นบนเล็กน้อยนะคะ พร้อมกับกดไหปลาร้าลงนะคะ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกทั้งหมด สี่ ครั้งค่ะ แค่นี้นะคะ ลำคอของเราเนี่ยก็จะได้รับการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ผิวของลำคอเราก็จะเต่งตึงค่ะ ส่วนท่าที่สองนะคะ ก็จะเป็นโยคะที่จะช่วยลดรอยช้ำรอยบวม หรือว่าถุงใต้ตานี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็เอามอยส์เจอไรเซอร์หรือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยทาบริเวณรอบดวงตาก่อนนะคะ ทาไปให้ทั่วเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้นิ้วชี้ของเราเนี่ยวางไว้ใต้ดวงตาแบบนี้ อ้าปากค่ะ แล้วก็เงยหน้าขึ้นนะคะ มองบนเพดานแล้วก็กระพริบตา นับหนึ่งถึงสามสิบนะคะ แล้วก็ทำซ้ำประมาณสามรอบนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วก็การไหลเวียนบริเวณใต้ดวงตา ส่วนท่าที่สามนะคะ ก็จะเป็นท่าโยคะสำหรับการลดริ้วรอยบริเวณรอบหน้าผากตรงนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าพอเราอายุเยอะๆแล้วเนี่ยริ้วรอยตรงนี้มันจะเป็นเส้นขึ้นมาเลยนะทุกคนเป็นเส้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำโยคะตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นริ้วเป็นรอยเป็นเส้นๆนะคะ ใช้สี่นิ้วของเราเนี่ยวางไว้บนหน้าผากนะคะ เสร็จแล้วก็ลูบออกค่ะ ค่อยๆลูบออกนวดเบาๆนะคะ แล้วก็ลูบออกลูบออกอย่างนี้นะคะ ทำเซตละสิบครั้งแล้วทำสามเซตด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณตรงนี้นะคะ นวดเขาไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้แข็งแรงนะคะ แล้วก็จะไม่เกิดริ้วรอยขึ้นแบบง่ายๆ ท่าที่สี่นะคะ เป็นการทำโยคะบริเวณรอบริมฝีปากนะคะ จะบอกสาวๆว่าบริเวณริมฝีปากของเราเนี่ย มันจะเกิดรอยย่นได้ง่ายมากๆนะทุกคน ตรงเนี้ย ตรงบริเวณตรงเนี้ยนะคะ จะบอกเลยเราต้องทำโยคะอันเนี้ยก่อนที่เราจะอายุสี่สิบนะ เพราะถ้าอายุสี่สิบไปแล้ว ถ้าเรามีริ้วรอยแล้ว มันจะแก้ไขยากมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านี้บอกเลยย้ำกับสาวๆเลยว่าควรจะทำไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ ให้เราอ้าปากเป็นรูปตัว โอ เสร็จแล้วเราก็ใช้ลิ้นเนี่ยดุนไปดุนไปที่กระพุ้งแก้มข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบห้านะคะ เสร็จแล้วก็ทำซ้ำแบบนี้อีกข้างหนึ่งนะคะ ทำทั้งหมดสองเซตนะคะ เพื่อที่จะเป็นการที่จะบริหารกล้ามเนื้อบริเวณริมฝีปากนะคะ ส่วนอีกท่าหนึ่งก็คือเราก็จะทำการอ้าปากนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยดึงปากออกไปด้านข้างทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยับนิ้วขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะคะ ทำทั้งหมดสิบครั้งนะคะทำสองเซตด้วยกันนะคะ ท่านี้ดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะเป็นการนวดริมฝีปากที่อยู่ด้านบนกับด้านล่างเนี่ย แล้วก็จะทำให้ไม่เกิดริ้วรอย เพราะฉะนั้นสองท่านี้สาวๆห้ามพลาดนะคะ ต้องทำทุกวันทำเป็นประจำทุกวันจริงๆนะคะ ส่วนท่าสุดท้ายนะคะ เป็นการทำโยคะบริเวณรอบคิ้วนะคะ หรือว่าบริเวณขมับเนี่ย เพื่อไม่ให้ผิวบริเวณนี้หย่อนคล้อยนะคะ เราก็จะใช้สามนิ้วนะคะ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง วางลงบนตำแหน่งบริเวณหน้าผากก่อนนะคะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะ แล้วหลับตาลง แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วลืมตาขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้อีกสามนิ้วขยับออกมาอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ บริเวณเหนือคิ้ว แล้วก็ยกขึ้นอีก แล้วก็หลับตาลง แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ใช้สามนิ้วมาวางบริเวณขมับนะคะ ยกขึ้นนะคะ แล้วก็หลับตาลงแล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม ทำซ้ำทั้งหมด สาม เซตนะคะ เพื่อเป็นการนวดกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากแล้วก็รอบขมับเพื่อไม่ให้ผิวมันหย่อนคล้อยลงมานะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ เราสามารถทำโยคะได้เองแบบง่ายๆที่บ้านนะคะ แบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องมีวินัยแล้วก็ขยันทำทุกวันทุกวันทุกวัน รับรองว่าหน้าเนี่ยจะแข็งแรง ผิวจะแข็งแรงนะคะ จะไม่หย่อนคล้อยจะไม่แก่ แล้วก็จะไม่เหี่ยวแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NewDay Station ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ